ทั้งช่วยไขคดีลับให้กับสำนักงานตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดในลอนดอน และยังไปช่วยหน่วยงาน เอ็น วาย พี ดี ไขปมปริศนาไล่ล่าคนร้ายในแมนฮัตตัน เหล่านี้คือวีรกรรมของเชอร์ล็อกโฮมส์นักสืบคนดังที่กลับมาสร้างสีสันบนจอแก้วอีกครั้ง จากการดัดแปลงเนื้อหาให้มีความทันสมัย จนสร้างการตอบรับที่ดีทั้งในอังกฤษและสหรัฐ ซึ่งกระแสการดัดแปลงเรื่องราวของนักสืบดังในสหรัฐจะยิ่งเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เมื่อล่าสุดศาลของรัฐอิลลินอยส์ได้พิจารณาให้นิยายเชอร์ล็อกโฮมส์ผลงานก้องโลกของอาร์เธอร์โคนันดอยผู้ประพันธ์ชาวอังกฤษ คือสาธารณสมบัติที่สามารถนำไปดัดแปลงได้อย่างเสรี โดยไม่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายลิขสิทธิ์อีก ต่อไป
Relieved only by cocaine in a seven percent solution.
การพิจารณาให้เชอร์ล็อกโฮมส์เป็นสาธารณสมบัติในสหรัฐ มาจากกระแสเรียกร้องบนโลกออนไลน์ผ่าน แฮชแท็ก Free Sherlock บนทวิตเตอร์ของเลสลี่คลิงเงอร์นักเขียนผู้โด่งดังจากการดัดแปลงเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมส์ซึ่งที่ ผ่านมาเขาเคยจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับโคนันดอยเอ
Solving crime baffles
สเตทลิมิเต็ด
Called in by governments when the task can be entrusted to no one else.
บริษัทดูแลผล ประโยชน์ของ ทายาทอาร์เธอร์โคนันดอยเป็นเงิน ห้าพันดอลลาร์
Here he is,
เพื่อลิขสิทธิ์ในการ
dab hand at ciphers and codes.
ตีพิมพ์มาแล้วแต่ผลงานเรื่อง ล่าสุด ที่เขาเป็นบรรณาธิการกลับถูกยับยั้งการจำหน่าย
He's written a monograph on defeat
หลัง สำนักพิมพ์ได้รับจดหมายแจ้งจากโคนันดอยเอ
He has no romantic attachments, but is every inch the gentleman.
สเตทลิมิเต็ด ว่าพวกเขาต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพิ่ม
Every little trick and foible of his.
อีก
Sherlock Holmes.
ความขัดแย้งดังกล่าวจึงนำไปสู่การพิจารณาคดีเรื่องลิขสิทธิ์ของเชอร์ล็อกโฮมส์ในชั้นศาลซึ่งตามกฎหมายลิขสิทธิ์ของสหรัฐ ผลงานที่มีอายุเกิน เก้าสิบ ปีนับตั้งแต่การตีพิมพ์จะถือเป็นสาธารณสมบัติโดยอัตโนมัติทำให้เรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมส์ที่อยู่ในนิยายทั้งสี่เรื่องและเรื่องสั้นอีก สี่สิบหก เรื่องซึ่งตีพิมพ์ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม จะสามารถนำไปดัดแปลงได้อย่างเสรีแต่เรื่องสั้น สิบ เรื่องสุดท้ายที่ตีพิมพ์หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ที่ย้อนอดีตการเป็นนักรักบี้และการแต่งงานครั้งที่สองของดอกเตอร์วัตสันหรือการประกาศเกษียณตัวเองจากอาชีพนักสืบของโฮมส์จะยังคงถูกคุ้มครองด้วยกฎหมายลิขสิทธิ์ต่อไปซึ่งหากเนื้อหาเหล่านี้นำไปเอ่ยถึงในงานดัดแปลงเรื่องใดผู้ดัดแปลงจะยังคงต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์แก่ผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เช่นเดิม เลสลี่คลิงเงอร์กล่าวหลังได้รับชัยชนะในการพิจารณาคดีว่าเชอร์ล็อกโฮมส์คือนิยายที่เป็นสมบัติของชาวโลกซึ่งคำตัดสินของศาลครั้งนี้จะทำให้ผู้คนหันมาพัฒนาเรื่องราวของโฮมส์และวัตสันให้มีความหลากหลาย
He had a genial contempt for the police,
โดยไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์อีก
of women, children, family.
ต่อไป
We should not expect or desire.